ดีทั้ง
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพารวยเด้อค่ะ ตอนนี้ฟ้าพารวยก็อยู่ที่วัดปู่สี่หาเนาะค่ะ มาตามเอาตัวเลขของพ่อหมอธรรมเด้อค่ะ สิพา เอฟ ซี เนาะค่ะ มาตามเอาแนวทางของพ่อหมอธรรมเนาะค่ะ พ่อหมอธรรมเพิ่นก็บอกตัวเลขก็ถือว่าถ้าบ่ถือก็ใกล้เคียงก็เลขวิ่งเลขหยังเพิ่นก็เลขที่เพิ่นนั่งเอาก็ถือว่าเข้าอยู่เรื่อยๆอยู่เนาะค่ะ ก็บ่เข้าทุกงวดก็บ่เป็นหยัง สองสามงวดที่ผ่านมาฟ้าก็พักไปดำไร่ดำนาเนาะค่ะ เอฟ ซี พอดีตอนนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วก็เลยสิมาตามเอาตัวเลขมาฝากมาต้อน เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่านั่นแหละค่ะ ไปตามเอาตัวเลขกับพ่อหมอธรรมเลยเนาะค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ สวัสดีครับ
เป็นจั่งใดน้อสบายดีบ่พ่อพอดีอั่น
เออสบายดีเยอะเออ
พ้อกันโดนอยู่เดะเนาะจ้า
เออโดนอยู่บ่ได้พ้อกัน
<laughs> เขาจนว่าเซาเฮ็ดคลิปแล้วติว่าซั้นว่า
โดนอยู่ เออ เออว่าแม่นฟ้าเซาเลิกทำแล้ว
ยังค่ะ
ก็ก็เป็นห่วงอยู่
ค่ะ
เพราะว่าพอมาทำก็บ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้จักเที่ยดอก
ค่ะ
แต่ก็เว้าไปตามที่เห็นตามที่อ่าพ้อตามที่เห็นนั่นล่ะเอาตามที่เรียนมานั่นล่ะไป
ค่ะพ่อ
เออเรียนมาจั่งใดก็ว่าไปจั่งซั้นล่ะ พอมาทำให้มาหกงวดมันก็บ่ผิดจักเที่ยบาดนี้งวดที่เจ็ดว่าสิเอาคักๆมันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ มันผิดอยู่แต้มหนึ่งให้ห้าสองมันน่ะบ่ออกห้าสาม
ค่ะ
บาดนี้ขอแก้ตัวใหม่ก็พอมาทำก็เลยวาจั่งซี้
ค่ะพ่อ
อ่าพอมาทำนั่นหันเคยบอก เอฟ ซี ไว้แล้วว่าอ่าบางครั้งย้านเลขมันเปลี่ยนแปลง ก็เลยให้ เอฟ ซี โทรมาหรือหรือเบิ่งคลิปสุดท้ายวาจั่งซี้ล่ะ
ค่ะ
วันที่สิบหกมื้อเลขออกก็ให้จะให้ เอฟ ซี จะให้ เอฟ ซี นั่นมื้อเลขออกตีสามตีสี่เอาลูกทำวัดพอดี
ค่ะ
มื้อเลขออกให้ยามมื้อเช้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้เลขระยะมันเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ว่าเลขตัวใดนั่นก็สิเว้าไปนำคลิปให้ฟังอยู่
ค่ะ
แต่ว่าคันซื้อได้ก็ซื้อไว้เลยก็ซื้อแต่ว่าอยากรอเบิ่งผู้ผู้ เอฟ ซี อยากอยากได้คักๆคือจั่งใดก็ให้ตามเบิ่งโค้งสุดท้ายคือมื้อเลขออก
ตามโค้งสุดท้ายนำเนาะค่ะ
เออโค้งโค้งสุดท้ายมื้อเลขออก
มื้อเลขออกนำ
เพราะว่าพอว่าทำสิปล่อยมื้อเลขออกให้ประมาณตีสามเพราะว่าสิได้เฮ็ดเบิ่งคักๆนะ
ค่ะ
คันเฮาเฮ็ดอั่นเอาช่วงไกลๆคักเกิดมันเลขเปลี่ยนแปลง มันแก้ไขบ่ทันก็ว่าเอาเด็ดๆว่าซั่นเอาเด็ดๆมันต้องมื้อเลขออกคันสิเด็ดๆเพราะว่าแต่ว่าได้แล้วล่ะเลขอะนะ
ค่ะ ค่ะ
นางเบิ่งก็เห็นอยู่แต่ว่ามันสิอยู่บ่นะ
ค่ะ
ถ้ามันบ่อยู่เกิดมันเปลี่ยนแปลง เอฟ ซี สิเสียเงิน
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยพอมาทำก็เลยว่า ถ้าจะตามเอาตัวเลขจริงๆก็ต้องมือเลขออก เพราะว่าบอก เอฟ ซี ไปแล้วว่า อัน ตีสามนี่ล่ะโทรเข้ามาเลยวันมันมื้อเลขออกอ่ะ
ค่ะ
บาดนี้เลขตัวที่พ่อหมอทำได้ก็ปล่อยไปนำคลิปพุ่นล่ะแต่ว่าถ้ามันอยู่ก็ก็คือได้
ค่ะ
ถ้ามันบ่อยู่ก็ จักก็จักใดเขาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้เนาะเป็นอนิจจังเนาะ
ค่ะ
มันคือว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอืม
เรานั่งได้ตัวนี้เนาะเฮ็ดจั่งใด แต่ว่ามื้อเลขออกเราก็สิเสี่ยงอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
มื้อวันศีลตั่ว
สิ่งเอ่อสิ่งที่มันยั่งยืนก็คือธรรมะอันละ
ค่ะ
เลขนี่มันเปลี่ยนแปลงได้ธรรมะมันเปลี่ยนแปลงบ่ได้
ค่ะ
เออเพราะว่าธรรมะพอมาธรรมนี่มันเปลี่ยนแปลงบ่ได้แต่ว่าเลขมันเปลี่ยนแปลงได้
ค่ะ ค่ะ
ป่านนี้ก็เลยสิให้ไปว่าคลิปนี้ ที่ปล่อยไปแล้วก็มีเด้
ค่ะพ่อ
ก็เลขตัวเก่านี่ละ
ค่ะ อ่า ผู้ห่าลางคนเพิ่นยังบ่เห็นเนาะค่ะ
อัน เออเพิ่นยังบ่เห็นแต่ว่าปล่อยไปแล้วล่ะ ก็ว่าก็พอซื้อได้อยู่ดอกคันมันบ่เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
แต่ว่า ก็สิว่าที่ให้ไปก็มี หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม มันเป็นเลขชุดเลย หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สาม
เลขตัวนี้นั่งได้บ่คะพ่อ
เออนะนั่งได้ก็ฝันได้พร้อม
อืม
เออถามมันอยู่ก็คืออยู่
หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สองหนึ่งสี่สาม
ค่ะ
แต่ว่าตัวตัวกงมันก็หนึ่งสี่สอง
ค่ะ
ตัวกันไว้ได้หนึ่งสี่สาม
ค่ะ
เพราะว่าหาถ้ามีลอตเตอรี่มีหยังก็ให้ซื้อไว้เลย
อืม
ถ้าผู้ละใบสองใบไปให้ละตามธรรมดาตามธรรมเนียมเขาตามเลขเนาะ
อ่าห่าไปออกเลขท้ายหมุน สสามตัวสองครั้งเนาะค่ะ
เอา เออ เอาตามเลขเขาก็ต้องต้องตาม ถ้าเศร้าตามกับมันเข้าว่าสิโอ้ยบ่ได้นำหมู่บ่สิว่า
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้อยากให้ลองเบิ่งอยู่เพราะว่าเลขตัวนี้มันทั้งนั่งทั้งเห็นน่ะนะ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิอยู่บ่นะ แต่ว่าอยากมั่นใจคักก็ต้องเออ เพราะว่าเป็นเพราะว่าทำเป็นหยังว่าซั่นติ คือพอมาทำเอามันเรียนมาทางนี้แล้วเอาความฝันประกอบนำเด้
ค่ะ
ถ้าพอมาทำฝันดีแล้วก็ปล่อยเลขไป อันนั้นก็คือ แม่นบ่ถือก็สิผิดแต้มเดียวเท่านั้นล่ะใกล้เคียงแต่ว่าส่วนมากมันก็ถูกโลดเด้ ส่วนมากมันก็ถูกถ้าฝันดีประกอบนำ
ค่ะ
ของหมู่นี้มันสิว่าบ่เกี่ยวกันบ่แม่น
แล้ว แล้วพ่อหมอธรรมอยู่กับปู่สี่ห้านี่ งวดนี้เพิ่น เพิ่นบ่ได้บอกเลขเนาะค่ะ ว่า เพิ่นอันนี้
ผู้สิหามันก็เลขของเพิ่น พอมาทำก็เลขของพอมาทำ
อืม บ่ได้เกี่ยวกันเด้อค่ะเอฟ
เออบ่บ่บ่ได้เอาเลขของนี่เด้
ซีเพิ่นบ่ได้เอาเลขของพ่อ ของปู่สี่ห้ามาออกเด้อค่ะ
อันนั้นมันเลข อันนั้นมันเลขคำนวณเนาะ
ค่ะ
อันนี้มันบ่แม่นเลขคำนวณ เลขความมาทำบ่แม่นเลขคำนวณแล้วก็เลขคันบ่นั่งเอาก็ต้องฝัน ถ้าฝัน หรือนั่งนี่มันประกอบกันบ่ล่ะ โอ้ฝันดีแล้วล่ะว่าซั่น มีส่วนสิได้ละเงินได้ไหม แม่นบ่ล่ะ เอฟ ซี มีส่วนสิได้เงินล่ะถ้าพอมาทำฝันดีแล้วก็ปล่อยเลขไปแล้วก็ฝันดีพร้อม นั่นละมีส่วนสิได้แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าที่ที่ผ่านๆมานั่น ฝันประกอบนำเด้
ค่ะ
ฝันประกอบนำโอ้ฝันดีตัวนี้ว่าซั่น
ค่ะ
อันช่วงมันออกอัน งวดที่หกนั่นให้เขาเจ้าไปฝันดีไว้ฝันว่าได้ขี่ม้าก็บ่ตกจักเที่ยเนาะเลขมันก็ออกถูกพอดี
อืม ค่ะ
อืมบาดงวดที่เจ็ดว่าสิเอาคักๆ <laughs> ผิดแต้มหนึ่ง <laughs> แต่ว่าฝันว่าอั่นไอ้เฮียงเนาะ
แล้วเว้าเลขงวดที่ผ่านมาให้ฟังแหน่ค่ะห้าสองได้มาจากใด
เออ ห้าสองกันนะนั่งเอาฝันเอาดีละ
อืม
เพราะว่าถ้ามันบ่เป็นเลขคำนวณนะเป็นเลขนั่งเอาฝันเอา
ค่ะ
ถ้าเขาขันเขาเขาให้ถือก็คือถือเขาให้ที่เจ้าผู้เพิ่นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นเก่งกว่าพ่อมาทำหมดละแต่ว่าพวกเขามาบอกเขาต้องเก่งอยู่แล้ว
ค่ะ
บาดนี้คันมาถามมันสับสัมผัสกันถ้านั่งแล้วถามมันสัมผัสกันมันก็เข้า
ค่ะ
เออเพี้ยนผิดกับผิดแต้มเดียวเท่านั้นบางที่เขาก็ให้เป็นปัญหามาเพราะมาทำก็ตีบ่ได้บางครั้งบางครั้งก็ตีได้บางครั้งก็ตีบ่ได้หาลางเที่ยตั้งแต่เข้าไปนั่งดูๆตั้งแต่กี้กับอันผู้ห้าเจ็ดแปด
ค่ะ <chuckles>
แล้วก็ให้เพิ่นเป็นผู้ตีให้ได้ตั้งแต่กี้
ค่ะ
ให้เพิ่นเป็นผู้ตีให้ไปนั่งมาแล้วไปพ่อไปนำกันได้กี้นั่งมาแล้วก็ให้เพิ่นเป็นผู้ตีให้มันก็ถูกตลอดเด้ล่ะถูกตลอดให้ผู้ห้าเจ็ดแปดตีให้คือจังฝันจังซั่นจังซี่บอกให้เพิ่นตีให้มันก็ตีถูกอยู่นี่แหละพอมาทำก็เลยให้ไปเลขชุดเนาะชุดโต๊ดชุดโต๊ดนี่ล่ะ
แล้วฝัน ฝัน เว้าความฝันสู่ฟังแหน่พ่อ
อืม
เดี๋ยว
ฝันว่าไปตึกแหไหม
ค่ะ
โอ้ยมันก็บ่ทันมั่นคงดอกฝันความฝันนั่นน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันบ่แม่นโค้งสุดท้ายมันยังบ่ทันเป็นโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ถ้าเป็นโค้งสุดท้ายคืนสุดท้ายน่ะมันอาจจะมั่นคงฝันว่าพอพอทำได้ไปตึกแห
ค่ะ
แหก็แหพื้นเดียวแล้วห้วยคือได้ฝันว่าจังซี่เนาะคือสวดมนต์คุมื้ออยู่เนาะก็ฝันว่าได้ตึกแหน่ะแหก็แหผืนบ่ใหญ่ดอกแหผืนแหผืนเคยเอาไปตึกตั้งแต่สมัยพุ่นล่ะ
แหเก่าบ่คะ
บาด เออแหแหเก่านั่นแหละแหฝันว่าไปตึกแห
ได้ปลาบ่บัดนี้
อ่าได้ตัวเดียว
อ้าวแปลเป็นจั่งใดน้อเอฟ
<laughs> เออก็นั่นล่ะก็เลยพอมาทำเลย
ซี ฝันว่าได้เอาแหเก่าไปตึกแห
เออไปตึกแห
ไปหว่านแหได้ปลาตัวเดียวปลาปลาหยังคะ
ได้ปลาตัวเดียว ปลาปลาคอ
เอ้า มีเกล็ด เขาแปลเป็นตัวใดล่ะ
ปลาคอได้ตัวเดียว <coughs> ที่แรกมันเป็นตัวใหญ่ๆได้บัดเดี๋ยวห้าวมากอะบัดบาดนี้ดิ้นบัวบัวห้าวมากเบาขึ้นขึ้นมาตั้งโกละตัวน้อยๆตัวบ่ใหญ่ซ้ำตัวน้อยๆซ้ำนิ้วก้อยนี่
เอ้า สิแปลจั่งใดล่ะคะบัดนี้
<laughs> ออกมาแล้วเฮ้ยหยังก็ดิ้นแรงแต่เราออกมาแล้วตัวน้อยถึงแค่ตัวเดียวว้ายว่าบ่ทำก็เลยว่าเออมันต้องมีหนึ่งเด้นี่ก็เลยเอา
แหแม่นหยังล่ะบัดนี้
ตีให้หนึ่ง
แหเป็นกลมกลมเดะล่ะ
หนึ่ง ฮะ
แหมันกลมเนาะ
เออ
นั่น แหก็ห้าก็หก
แห แหนี่มันคันลางคนก็ตีเป็นห้า ลางคนก็แล้วแต่ผู้ใดสิตีแต่นี่จะว่าบ่ทันได้บ่ทันได้ตีให้ดอก แล้วแต่ เอฟ ซี สิตีเอาเอง
แหน่าสิเป็น
<laughs> เพราะว่า นี่ ปลากะ ปลากะตัวน้อยๆ
ปลาตัวหนึ่งปลา ปลาแปด
เออปลากะตัวน้อยๆน้อย
ปลาแปดปลาเจ็ด
เออจังว่าว่าว่าก็บ่ทันได้ตีให้อิหยังดอกเพราะว่ายังสิบ่ทันได้คิดว่ามันเป็นเลขนะเป็นความฝันแบบเลื่อนๆไปซื่อๆดอก เพราะว่ามันนั่งทำวัดกระโดดบ่แห้งกันเนาะ สามเที่ยพุ่นเด้ซั่วสิแล้วแหม
ค่ะ
มาทำวัดแล้วแล้วก็มาเซาเมีย บาดก็มาสวดมนต์ สวดมงคลบ้านจบแล้วก็ ก็เซาเมียอีกมันนั่งโดนบ่ได้ปวดขา
ค่ะ ค่ะ
บ่คือสมัยเป็นหนุ่ม บาดนี้เซาเมียแล้วบาดนี้ กินน้ำกินท่าก็มาต่ออีกบาดนี้สวดมนต์บางบทบัดนี้ สวดมนต์บางบทจบแล้วก็
สรุปก็คือ
เออ
เลขพ่อมาทำนั่งได้สี่หนึ่งสี่สองเนาะค่ะ ก็คือขึ้นแต้มหนึ่งเป็นหนึ่งสี่สาม
เออ เออ เออ
แล้วก็ความฝันว่าได้แห ได้เอาแหเก่าเนาะค่ะ ไปไปหว่านแหเนาะ
เออ
แหเก่าไปหว่านแหได้ปลาตัวหนึ่งดิ้นคือจั่งสิตัวใหญ่ว่าซั้นตอนได้ไปเอาขึ้นมาได้ปลาน้อยน้อยน้อยส่ำนิ้วก้อยนี่ค่ะพี่น้องเอาตีแปลความฝันไปนำกันค่ะ
ตัว เออ สัตว์ตัวน้อยๆซ้ำเลย
ไผแปลเป็นความฝันของพ่อหมอธรรม
เออ
ไผแปลเป็นก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปแหน่เด้อค่ะ
เออ
ว่าผู้ใดได้ตัวใดเนาะค่ะ แต่ว่านี่เป็นโค้งแรกเนาะค่ะของพ่อหมอธรรม
เออ
พ่อหมอธรรมบอกว่าถ้าว่าเอาตัวเลขนี้ไปลองเสี่ยงเบิ่งก่อน ไปพิจารณาว่าฝันดีอีกเทื่อหนึ่งจั่งสิมั่นใจเนาะค่ะ
อืม อืม
มื้อเลขออกโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเอาโค้งแรก
โค้งสุดท้ายมื้อเลขออกโทรมาเลยตีสาม
ค่ะ ผู้ใดผู้ใดอยากเอาไปเสี่ยงก็ไปเสี่ยงฝันได้เด้อค่ะ เลขตัวนี้
เออ
เพราะว่าแนวทางของพ่อหมอธรรมนี่ก็ เลขของเพิ่นก็ อั่น ถูกเรื่อยเรื่อยอยู่เด้อค่ะ เข้าอยู่ค่ะบ่อยากให้ถิ้มเนาะค่ะบ่อยากให้ถิ้มตัวเลขของเพิ่นเด้อค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าถิ้มบ่แน่มันอาจสิออกเนาะค่ะ
อืม มีแต่ซุ่มหมูเอาไปคืนเนี่ยมันเสียเสียกันมันเลขออกมาอันแม่นอีหลีแน่เห็นบ่น่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซุ่มซื้อแล้วไปคืนเด้อ
เพราะว่างวดว่างหั้นเพิ่นก็ให้ห้าสองเนาะค่ะ นั่งเอาแต่ดีมันออกห้าสาม
เออ ให้
ก็ถือว่าใกล้เคียงเด้อค่ะพี่น้องคะ
อืมงวดว่าหันให้บ่ถือให้ห้าสองล่าง
ค่ะ
มันมันดันออกห้าสามล่าง โอ้ย
ค่ะ
อีกแล้วเนาะ เพราะว่าทำก็เคยบอกอยู่หางเดียวมันเขียนเตรียมหนึ่งเด้อว่ะ
ค่ะ ขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายหลายเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะพ่อ
อ่า ครับ เออเออ เอามาทำไปอย่างดอกฮักทุกคน
ค่ะ ขอบคุณหลายหลาย
รักทุกคนเมตตาทุกคน
ค่ะ
เออ
ให้โชคให้หมานแหน่เด้องวดนี้เด้
ถึงมันสิครับ
อ
ถึงมันสิเหนื่อยก็ต้องอดทนเอาเพราะว่า
ค่ะ
ฮัก ฮักแอดมินฮัก เอฟ ซี ทุกคน
ค่ะ
เออ
ขอบคุณเด้อค่ะพ่อ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอบคุณเด้อค่ะ
ครับเออ ขอให้โชคดี มันๆรวยๆสุขุสุขคนเด้
สาธุ
อ ครับ